เผื่อใครยังไม่ได้อัปเดต
ไลฟ์ที่แล้วโดมาฝากคลิปไว้แต่โดนบิด ฝากอีกทีครับ อยากฟังความเห็นที่
เฮ้ย
เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช วี ที ดอท ติ๊กต็อก ดอท คอม สแลช แซด ซ่า สาม ออน สแลช
อะไรเนี่ย อ่ะดูนี่ก่อน อย่าอยู่ในความสัมพันธ์ห้าสิบห้าสิบโอมาอีกแล้วเหรอ ทำไมครับทำไมห้ามอยู่ในความสัมพันธ์ห้าสิบห้าสิบเฮ้ยผมขอเดานะต้องเป็นความสัมพันธ์แบบเออ ผู้ชายได้เปรียบนะ เราควรจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบผู้ชายได้เปรียบนี่ผมขอเดาน้องผู้หญิงคนนี้เขาน่าจะบอกว่าเออ เราต้องเห็นคุณค่าของผู้ชายบ้างนี่ผมขอเดาเลยนะ
จากพี่สาวสู่น้องสาวเลยนะ ถ้าคิดจะมีครอบครัวในอนาคต อย่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบห้าสิบห้าสิบเพราะมันไม่ work แน่นอน อันเนี้ยพูดตรงๆว่าเป็นห่วงเลย เพราะว่าผู้หญิงสมัยใหม่อ่ะจะแบบถูกกล่อมมาว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายแบบเท่ากันแล้วนะ ทุกอย่างเท่าเทียม เพราะฉะนั้นอ่ะ
เออจริงๆผู้หญิงผู้ชายไม่เท่ากันจริงๆผู้ชายเหนือกว่าใช่หรือไม่ครับผู้ชายเหนือกว่า
กินข้าวก็ต้องหารกันไปเที่ยวค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบินทุกสิ่งทุกอย่างหารกันก็จะเป็นการแฟร์ไม่เอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้
มากดขยายให้เต็มสกรีนยังไงเนี่ยกดไม่ได้เหรอกดขยายให้เต็มสกรีนไม่ได้เหรอ
จะบอกว่าใช้ได้สำหรับตอนที่เป็นแฟนและยังไม่มีภาระร่วมกันเท่านั้น
เพราะอะไรเนี่ย
พอเริ่มที่จะแบบ move in หรือว่า even แต่งงานเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะเริ่มแบบเอ๊ะเอ๊ะแปลกๆ แต่บางคนก็อาจจะแบบยังพอทน แต่เมื่อไหร่ที่มีลูกนะคะ จะบอกว่าพังทันทีนะ เกิดมาเนี่ยใช้ชีวิตมาพอสมควรแล้วก็เป็นคุณแม่แล้วจะบอกว่าไม่เคยเห็นคู่ไหนที่อยู่กันรอดด้วยไอเดีย ห้าสิบห้าสิบ หรืออยู่กันอย่างมีความสุขเลย สักคู่เดียวเลยนะ คือตอนเป็นแฟนอ่ะจะยังไม่ค่อยเห็น
คุณคิดว่าถ้าผมพูดประโยคตะกี้เนี่ย โดนไหม จากใจคนแต่งงานแล้วที่พี่พูดมีส่วนถูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาหารกันมันเหมือนเพื่อนมากกว่า หารทุกอย่างมาน่ารำคาญครับ บ้านไหนให้เมียเก็บเงินบ้านนั้นไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวจะมีผู้ชายขี้แพ้มาดิ้นว่าผู้หญิงหน้าเงิน ไม่มีสูตรไหน perfect สำหรับชีวิตคู่หรอกมันต้องดูองค์ประกอบหลายอย่าง แต่ว่าหันเข้ามาคุยกันกับคู่ตัวเองดีที่สุดอย่าหันไปปรึกษาคนนอก แล้วแบบไหน work สุดกำลัง suffering เรื่องนี้อยู่เลยค่ะ จริงฉันเห็น ผู้หญิงบอก ฉันเลี้ยงผู้บวกห้าสิบห้าสิบฉันนี่ยิ้มเลยเดี๋ยวรู้เรื่อง เราเป็นสามีภรรยากันแล้วค่ะแต่ว่ายังแชร์ค่าเที่ยวค่าอาหารบางครั้งค่ะส่วนใหญ่สามีจ่าย แปดสิบยี่สิบเท่านั้นค่ะเฮ้ยทำไมความเห็นไปในทางเดียวกันทำไมมีคนแย้งแค่หนึ่งคนทำไมความเห็นสนับสนุนถ้าเป็นผมพูดประโยคตะกี้ออกมานี่ผมว่าน่าจะโดนใส่อยู่นะ เฮ้ย
เห็นปัญหาหรอก เพราะว่ามันอยู่คนละบ้าน
คุณให้ผมพูดไมยมกลากข้างยาวไมยมกเข้ากลุ่มเลยในดิส
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปจบก่อนเดี๋ยวดูคลิปจบแล้วไปนั่งสรุปกันใน Discord
จริงๆความสัมพันธ์น่ะยังใกล้เคียงกับความเป็นเพื่อนทั่วๆไปอยู่แค่ว่าเอ้ยมีความรู้สึกแบบเชิงโรแมนติกมีความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกขึ้นมาแต่ต่างคนก็คือต่างแยกกันใช้ชีวิตชัดเจนถูกไหมคะแต่ความพังอ่ะมันจะเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่ move in หรือแบบแต่งงานเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็เริ่มมีภาระร่วมกันแล้วเช่นแบบ
คู่ที่รอด ทำไมต้องใส่ตัวเล็กๆเนี่ยโหยคนหนึ่งรับจบเรื่องเงินอีกคนรับจบงานลูกงานบ้าน เงินเดือนไม่เท่ากันไม่เป็นไรเอามากองรวมกันแล้วบริหารเปรียบเสมือนทีมเดียวกันแบ่งกันรับผิดชอบเช่นคนหนึ่งผ่อนบ้านคนหนึ่งผ่อนรถเอ่ออีกคนค่าน้ำค่าไฟเบ็ดเตล็ดในบ้านตามสัดส่วนรายได้
ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกันแล้วยิ่งมันจะพังมากถ้าเกิดว่าสองคนอะเงินเดือนไม่ได้ใกล้เคียงกันแบบคนนึงเยอะ
บ่วงมองนม ผมนั่งอ่านตัวอักษรน้องตัวอักษรมันเล็ก
กว่าเยอะคนหนึ่งน้อยกว่าแบบมากๆอะไรเงี้ยอันนี้จะเริ่มแบบพังตั้งแต่ต้นเลยแต่ก็ยังพอไปกันรอดแต่ลองนึกนะคะว่าสมมติว่าแบบคนเราอะอยู่กันแบบยี่สิบสามสิบปีอะมันจะเกิดเหตุสารพัดที่มันจะแบบเกิดขึ้นในชีวิตของคนคนหนึ่งได้อะไม่ว่าจะเป็นแบบแม่ป่วยต้องใช้เงินหรือแบบว่าฉันโดนไล่ออกจากงานหรืออะไรก็ตามแต่คือถ้าเกิดว่าในหัวของเขาคิดว่าเขาเป็นคนละคนกันอันเนี้ยมันจะเริ่มมีปัญหาและมันไม่ได้เป็นทีมเดียวกันและแต่ถามว่ายังมีอยู่ไหม
อืม
stage เนี้ยที่แบบ ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วห้าสิบห้าสิบแล้วยังรอดมันก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่เมื่อมีลูกนะคะความห้าสิบห้าสิบจะพังอย่างสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผู้หญิงอะจะต้องเสียสละทั้งร่างกายทั้งสุขภาพและสุขภาพจิตและเวลาโดยที่สิ่ง
อ่าสรุปมี อ๋อ ไม่มีลูก คือร่างกายกับสุขภาพเนี่ยพอเข้าใจได้แต่สุขภาพจิตและเวลา แล้วผู้ชายไม่ต้องเสียตรงนี้เหรอ ผู้ชายเลี้ยงลูกมันก็ มันก็ต้องใช้เวลาก็ คือมันก็เลี้ยงลูกอะนะมันก็ต้องทั้งคู่ปะวะ <laughs> มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวอะ
สิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ประเมินค่าเป็นมูลค่าเป็นเงินไม่ได้ แล้วพอมีลูกเนี่ยลูกคือภาระความรับผิดชอบที่ไม่สามารถที่จะหารกันลงตัวแบบเหมือนค่ารถค่าบ้านได้อีกแล้วเนาะมันเป็นเรื่องของแบบการใช้พลังงานชีวิตการใช้เวลาแล้วก็โอกาสในการทำงานต่างๆที่มันไม่สามารถที่จะมาเป็นแบบหารกันเป็นเม็ดเป็นหน่วยได้นึกออกไหมว่าในความจริงอะเราสามารถทำได้ไหมว่าโอ้ฉันเลี้ยงวันคู่นะเธอเลี้ยงวันคี่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะอันนี้ไม่ได้พูดว่าเอ้ยผู้ชายต้องเป็นฝ่ายแบบหาเงินแล้วผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายออกจากงานมาเลี้ยงลูกแล้วรับเงินจากผู้ชายอย่างเดียวนะจะบอกว่าเคยเห็นเหมือนกันครอบครัวที่แบบฝ่ายหญิงอะคือเงินเดือนตำแหน่งดีกว่าเงินเดือนสูงกว่าแล้วฝ่ายชายก็เป็นฝ่ายออกมาเลี้ยงลูกเงี้ยอันนี้ก็ work หรือ even แบบบางคู่อันนี้คือแบบแก่ๆแล้วนะสลับกันเป็นแบบนั้นก็มีเช่นว่าเอ้ยตอนแรกลูกคลอดออกมาแล้วผู้หญิงเป็นคนออกจากงานมาเลี้ยงลูกอย่างเดียวผู้ชายเป็นคนแบบไปทำงานประจำพอสักพักลูกเริ่ม
แก้ง่ายๆครับอยู่เป็นโสดเล่นวาวเอาเงินเหลือใช้อิ่มๆ
เฮ้ยโอ้โหนั่นมันก็ไม่ใช่ทางไงบางคนอยากมีครอบครัวอยากมีลูก
โตขึ้นมาคุณแม่มีเวลาแบบเปิดธุรกิจของตัวเองแล้วมัน work ไปไปมาๆแม่กลายเป็นหาเงินได้มากกว่าพ่อ
คนพูดมีลูกหรือยังผมถามแค่นี้
ผมไม่รู้ฮะ
คือชีวิตคู่อะคุณมันเป็นอะไรที่แบบ
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้อันนี้ถ้าเพื่อความแฟร์นะอ่ะอันนี้เพื่อความแฟร์ผมว่าสิ่งที่เขาพูดมาตะเกียมันก็ถือว่าค่อนข้างแฟร์ในมุมที่เขาพูดนะที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาคิดว่ามันไม่ควรห้าสิบห้าสิบแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือมีการกำหนดว่าเพศใดเพศหนึ่งเนี่ยต้องแบกรับภาระเยอะกว่าคือมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์อ่ะถ้าสมมุติว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือ ผู้หญิงเนี่ย มีรายได้มากกว่าเอาผู้ชายก็ดูแลเลี้ยงลูกตรงนั้นไป มันก็ได้อ่ะตรงนี้ผมผมให้เขาอย่างหนึ่งนะว่า ถือว่าแฟร์เขาไม่ได้พูดแค่ว่าเอาว่าต้องเป็นเพศหญิงที่ได้เปรียบ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ย้อนกลับไปตรงประโยคก่อนหน้านี้ที่ว่าเฮ้ยแบบนั้นเนี่ยผู้หญิงก็เสียเปรียบตรงที่พอมีลูกแล้วผู้หญิงต้องเสียสุขภาพจิตต้องเสียแบบเวลาซึ่ง ในความเป็นจริงอ่ะ คือมันไม่ใช่แค่ในชีวิตนี้มันจะมีเรื่องลูกอย่างเดียวครับที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะเสียเรื่องนี้แล้วถ้าสมมุติว่าผู้ชายทำงานหนักกว่าล่ะหลักๆผู้ชายเป็นคนจัดการเรื่องการเงินหนักกว่าและไปชอบหนักกว่าแล้วผู้ชายไปทำงานเนี่ยไปทำงานใน high paying job ในงานที่มันจ่ายเงินเยอะแต่ว่ามันก็เป็นงานที่เครียดอะอย่างนี้เขาไม่เสียสุขภาพจิตไม่เสียเวลาเหรอเพื่อที่จะแลกมาซึ่งเงินทองที่สามารถมาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวเนี่ยมันดีขึ้นมาได้มันก็เหมือนกันนึกออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ผมเห็นด้วยนะที่เขาพูด ที่เขาพูดแล้วมันสมเหตุสมผลมันมี แต่ว่าบางสิ่งที่ไม่ได้สมเหตุสมผลเนี่ยผมก็อยากจะแย้งผมอยากจะเน้นย้ำว่าอันนี้ผมแย้งด้วยเหตุผลคือผมไม่ได้จะแบบว่าเอาแบบความ ideology หรือว่าความคิดมุมมองของแบบชายเป็นใหญ่หรือว่าต้องเข้าข้างผู้หญิงต้องเข้าข้างผู้ชายเท่านั้น red pill blue pill อะไรไม่ใช่คือเราใช้เหตุผลมาวัด เราเน้นว่าใช้เหตุผลมาวัดเนี่ยมัน เออเหตุผลบางอันมันอาจจะฟังไม่ขึ้นอะไรแบบเนี้ย
เออมันคือทีมเวิร์กเดียวกันอะมันมันเป็น long journey มากๆเลย เพราะฉะนั้นมันไม่จะไม่สามารถที่จะมานั่งแบบคิดว่าเอ้ยใครแฟร์ไม่แฟร์ได้ คือถ้าเราคิดว่าเราอะคือทีมเดียวกันนะ มันจะไม่มีความคิดว่าจะต้องหารต้องอะไรแบบนี้เลย แต่
เออเนี่ยอันเนี้ยผมว่าพูดดีคือคือมันเหมือนแบบเวลาคุณเล่น Dota อ่ะคุณเล่น Dota แล้วคุณทำหน้าที่ต่างกันน่ะในทีมอ่ะคนนึงเล่นเป็น support คนนึงเล่นเป็น carry อย่างเงี้ย support จะมาคิดว่าแบบเฮ้ย carry แม่งได้ last shot อย่างเดียวเลยแม่งได้เงินอย่างเดียวเลย แล้วกูไม่มีเงินน่ะแม่งกูไม่เล่นแล้วมันไม่ได้อ่ะคือแต่ละตำแหน่งอ่ะมันมีหน้าที่ของมันที่จะทำให้ทีมมันไปรอดอ่ะนึกออกใช่ปะเหมือนคุณเล่น carry อ่ะแล้วคุณแบบว่า support ไป ward อย่างเดียวเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็เอ้าก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของ support ไงไปวอร์ดไปคุม rune ช่วงแรกพยายามล่า creep มันก็เป็นหน้าที่ของ support ไงคุณจะไปบอก support ว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่มา last shot มันก็ไม่ได้คือบางทีเนี่ยคุณทำงานกันเป็นทีมอ่ะคุณแยกแยะตำแหน่งมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่ามันอาจจะทำให้ทีมคุณมันไปได้ไกลกว่าไหมเอ้ยผมว่าตรงนี้มันก็ make sense น่ะคือมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างแม่งทุกคนต้องทำงานเท่ากันแบบคุณเล่น Dota และ support กับ carry ต้อง last shot เท่าเท่ากันแบ่งกันคนละครึ่งต้องไปแบ่งเวลาปักวอร์ดเท่าเท่ากันบางทีมันก็ไม่ใช่ นึกออกใช่ไหมฮะ
แต่จริงๆอะแพทก็เคยได้ยินเหมือนกันนะว่าบางคู่แบบตอนเป็นแฟนกันคือหารห้าสิบห้าสิบแต่พอแต่งงานอุ้ยสามีดูแลอย่างดีเลยเปย์ฉ่ำแบบให้ออกมาเลี้ยงลูกแล้วก็ให้เงินเดือนเมียบริหารหมดเลยอะไรแบบเนี้ยก็คงมีแหละแต่ว่าถ้าแนะนำสมมติเป็นน้องแพทหรืออะไรเงี้ยเลือกได้อะคงไม่ต้องเลือกแบบนั้นตั้งแต่ต้นไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ถูกหวยคนนั้นก็ได้
อ้าวแล้วสรุปคือยังไงครับถ้าเลือกได้ก็ <laughs> ไม่ต้องห้าสิบห้าสิบหรือห้าสิบห้าสิบเนี่ยผมงงละอ่าเดี๋ยวผมเปิดเวทีมวยก่อนอ่าผมมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับพร้อมแล้วครับ ไอ้ผมขอพูดย้อนหลังหน่อยผมว่าผมเห็นด้วยกับพี่บ่วง วันนี้เขาก็พูดได้โอเคอะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบไม่ไม่ entitlement เท่าไหร่แต่ว่าก็ยังเนี่ยไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่เพื่อนเขา เหมือนแบบพอแต่งงานแล้วผัวเปย์ยับอะ ผมว่าอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะนะ ไอ้อย่างผมเนี่ยผมพูดตรงๆเลยผม ผมจะไม่ซื้อของอะไรเว่อร์ๆหรือให้เงินซื้อบ้านซื้อรถให้อ่ะ ถ้ายังไม่แต่งหรือยังไม่มีลูกให้ผมอ่ะ
อืม
เออทำไมต้องให้วะให้แล้วเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งเลิกกันแบบแม่งก็เอารถไปขับกับผัวคนใหม่อย่างเงี้ยเหรอแต่ว่ากินกินเที่ยวเนี่ยเต็มเหนียวไม่มีปัญหาเพราะมันกินเที่ยวมันมีความสุขด้วยกันไง
แต่ว่าถ้าแต่งถ้าแต่งแล้วให้นะฮะ อืม
แต่ถ้าแต่งแล้วหรือโดยเฉพาะยิ่งมีลูกแล้วอะมัน มันอะไรก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแม่ของลูกเราอะ
อืม อ่าแต่ว่าถ้าแบบนั้นต่อให้แต่งงานกันไปแล้วแต่ว่าถ้าหย่าเขาก็ได้สมบัติเราไปครึ่งหนึ่งอยู่ดีไม่ใช่เหรอฮะ
เอออย่าว่างั้นงี้เลยนะว่าจะด่ากูก็ได้แต่เวลากูซื้อของให้เมียก็คือชื่อลูกอะ
อืมผมนึกว่าจะไปมีการแบบว่าเซ็นแบบพรีนับอะไรอย่างงี้อันนั้นก็เป็นอีกทางหนึ่งไหม
เอาพี่นับผมเซ็นอยู่แล้ว
อ่า
พี่นับเซ็นอยู่แล้วแต่เพราะฉะนั้นอะไรที่ให้เมียก็คือให้เลยแต่ว่าบ้านก็ชื่อลูกแน่
อืม อืม
แล้ว ถ้าสมมุติว่าเลิกไปหรือว่าทำตัวไม่ดีวันหลังก็มึงก็รอดูแล้วกันว่าลูกโตขึ้นมาลูกจะมองมึงยังไงอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นแบบถ้าเป็นแม่ที่ชั่วร้ายอ่ะที่แบบมีชู้หรือว่าทิ้งเราไปอะไรเงี้ยลูกมันโตมามันบ้านมันก็ไม่ให้แม่อยู่แล้วว่ะ
เอาไม่แน่นะพี่บางบางทีแบบว่าแม่เขาอาจจะแบบเป่าหูช่วงตอนเด็กๆเป่าหูตลอด
แต่ถ้า เป่าหูก็ ถ้าแม่มันเป่าหูเด็กได้อะอันนี้พูดตรงๆนะผมก็ไม่มายนะแต่ว่ามันใช้เวลาอยู่กับเด็กมันเลี้ยงลูกมันทุ่มเวลาให้ลูกจริงๆไง
อืม
ถูกป่ะแปลว่ามันดูแลมันเลี้ยงลูกให้เราอะเพราะฉะนั้นของที่ให้ลูกไปก็ลูกจะแบ่งแม่ก็เรื่องของลูกแล้วมันเป็นสิทธิ์ของลูกอะให้ไปแล้วอะ
อืม อืมแล้วพี่คิดว่า
เออแต่ว่า ฮะ
อ่ะพี่คิดว่าในในในมุมปัจจุบันเนี่ยคือคนที่อยู่กันส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยู่กันแบบห้าสิบห้าสิบหรือว่ามีการแบบแบ่งสรรปันส่วนกันชัดเจนเอาเอาแค่ว่าคนที่แต่งงานมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าพี่บอก ยังไงนะครับหมายถึงว่าหน้าที่ในบ้านเหรอหรือยังไง
อาจจะอ่าแบ่งเป็นทั้งหน้าที่ในบ้านแล้วก็แบ่งเป็นเรื่องรายได้ด้วยแบบเนี้ยแยกเรื่องไป
เอางี้ถ้าเป็นผมนะก็คือแล้วแต่มึงเลยแล้วแต่ผู้หญิงเลยถ้าอยากเท่าเทียมมึงเท่าเทียมให้จริงนะ
อืม
ไม่ใช่แบบเท่าเทียมในเฉพาะในเรื่องที่มึงได้ผลประโยชน์แต่ถ้ามึงอยากให้กูอ่ะรถยางแบนกูเปลี่ยนยาง
อืม อืม
ค่าใช้จ่ายในบ้านกูจ่าย มีเรื่องกับใครกูเป็นคนปกป้องมึงอ่ะถ้าอย่างนี้คือไม่เท่าเทียมนะกูแบกภาระเพราะฉะนั้นเรื่องในบ้านกูบอกอะไรมึงก็ควรจะฟังกูนะ
อืม
อ่ะแต่ถ้าเท่าเทียมกันก็คือเท่าเทียมเลยนะก็คือไม่ถ้าไม่ใช่ให้ด้วยพิศวาสแบบพาไปกินไปเที่ยวหรือว่าอยากให้ anniversary ครบรอบอะไรซื้อของให้ซื้อกระเป๋าซื้อเครื่องประดับให้อะไรเงี้ยอันนั้นคืออยากให้เองแต่จะมาแบบเฮ้ยเท่าเทียมแต่ว่างานบ้านไม่ช่วยทำหรือว่าบอกอะไรไม่เชื่อฟังแต่ว่าเรื่องอื่นคือกูยังต้องมาแบกอันนี้คือไม่เท่าเทียมนะ
อืม อืม
ถ้าเท่าเทียมคือเงินเดือนกูไม่ให้นะ
คือเหมือนแบบว่าเท่าเทียมก็คือถ้ามีใครมาหาเรื่องก็ช่วยกันต่อยแม่งแบบนี้
หาเอง เออมึงมึงก็ต้องช่วยกันปกป้องนะแต่อันนั้นก็เหี้ยไปผมเอาเอาแค่เรื่องในบ้านอะว่าแบบอ่ะค่าใช้จ่ายจ้างแม่บ้านหารสองป่ะ
อืม
อ่ะถ้าบอกเอาเท่าเทียมอะผมผมก็ไม่ได้อยากให้แฟนทำงานบ้านแต่ถามว่าถ้าเท่าเทียมค่าจ้างแม่บ้านหารสองป่ะอาหารแมวเนี่ยถ้าสมมุติว่ามึงเล่นแมวกูก็อ่ะค่าอาหารแมวหารสองป่ะ
อืม อืมกลายเป็นว่ามันก็มีรายละเอียดยิบย่อยเยอะไปหมดนะ
ใช่แชร์แดม ใช่แต่ว่าแบ่งครึ่งยกเว้นสิ่งที่มีใจอยากทำให้เองคือถ้าไม่อยากทำให้คือต้องแบ่งกันคนละครึ่ง
อืม
อันนี้คือเรื่องถ้ามองในแง่ความเท่าเทียมนะความเท่าเทียมแบบเท่าจริงๆมันไม่มีหรอก
อืมใช่
แต่ว่าเท่าเทียมแบบอะไรที่มึงได้เปรียบอะคือกูทำให้เองไม่ใช่มึงเรียกร้องอย่างเงี้ยโอเค
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาว่าเอาแบบไหน
ถ้าแบบนี้ก็ make sense นะฮะ
ใช่ผมมองว่าความเท่าเทียมอะมันไม่ต้องเป๊ะไปซะหมดแต่ว่าห้ามเรียกร้องเว้ย
พอแบบว่าบริหารให้ทุกคนพอใจกันได้
ใช่ค่าค่าเปียกแมวเงี้ยอ่ะใครจ่ายไม่ใช่กูซื้อเปียกแมวมาวางไว้แล้วมึงก็ถือเปียกแมวไปไปป้อนแมวแมวก็รักมึงแล้วก็ไม่รักกูอย่างเงี้ยกูไม่ยอมนะ
อืมผมนั่งอ่านคอมเมนต์นะ
แต่ว่าส่วนใหญ่อะผมผมมองเรื่องลูกมากกว่าเพราะสุดท้ายแล้วอะลูกมันคือคือคนที่แม่งสืบทอด ดี เอ็น เอ เราอะ
ครับ
รวมถึงเขาด้วยรวมถึง ดี เอ็น เอ ของแฟนด้วยจริงๆพอมีลูกแล้วอะความรักมันจะไปลงที่ลูกเว้ยทั้งคู่อะพอถึงจุดนั้นแล้วอะมันให้เท่าไหร่ก็ได้แล้วไงจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆมีแม่บ้านมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะๆเพื่อลูกเมียก็ได้พลอยฟ้าพลอยฝนหรือในครอบครัวที่ภรรยาเป็นผู้นำเป็นคนหาเงิน ผัวก็ได้พลอยฟ้าพลอยฝนเหมือนกันไง
อืม
ถ้ามันอยู่ที่ว่ามันไปถึงจุดที่มีลูกได้หรือเปล่า เหมือนกับในคลิปเนี้ยที่เขาบอกว่าพอมีพอแต่งงานมีลูกปุ๊บแบบเปยับเลยเอาอกเอาใจอย่างดีแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ก็เพราะมันไปถึงจุดที่มีคนสืบต่อ ดี เอ็น เอ แล้วไงสิ่งมีชีวิตเกิดมาก็เพื่อส่งต่อ ดี เอ็น เอ ของตัวเองไปในเจเนอเรชันต่อๆไปไม่ใช่หรอ
อืมสุดท้ายมันมาสรุปได้ว่าส่วนใหญ่คนที่ออกมาบอกว่าอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้อาจจะไม่ได้มองกันตามความเป็นจริงไหมพี่
ใช่เหมือนเหมือนตอนแรกอ่ะคือตอนแรกอะผมฟังผมแบบผมขึ้นเลยผมพี่บ่วงผมขอขอต่อยหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรนะ เขาไม่เคยเจอนะคู่ที่ทำแบบนี้แล้วรอด ผมจะขึ้นมาต่อยตอนแรกนะแต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าเขาจะสื่ออะไรแต่ตอนแรกผมจะขึ้นมาต่อยว่าก็
อืม
<chuckles> คนที่เขาคบกันแล้วรอดอ่ะก็เพราะว่าเขาเขาไม่มีเพื่อนที่มาคอยยุเขาแบบนี้หรือเปล่า
อืม เรื่องเรื่องเพื่อนนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ
ก็เลยไม่มีโอกาสได้รู้จักกันไง
อืม น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ผมว่า
เออตอนแรกผมง้างมาเลยแต่ว่าอ่ะเขาบอกพอเขาอธิบายทีหลังก็อ่ะก็ซอฟต์ลงผมก็เข้าใจ
ดูเขาก็ไม่ได้แบบว่าเอนไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งจริงๆผมว่าชีวิตคู่มันก็คงต้องแบบนี้แหละ คือเราพยายามประนีประนอมอะนะ มีอะไรไม่เข้าใจกันมันก็ต้องแบบพยายามพูดคุยกันอะมันคงไม่มีโดยเฉพาะในสมัยปัจจุบันอ่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันอาจจะแบบว่ามีความที่แบบผู้ชายก็เป็นช้างเท้าหน้าแบบสุดๆไปเลย คือผู้หญิงพูดอะไรก็อาจจะไม่ฟังมันก็คงจะมีอยู่เยอะ แต่ว่าปัจจุบันน่าจะลดลงเยอะนะฮะ
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าผู้หญิงรับผิดชอบเรื่องต่างๆมากแค่ไหนยิ่งผู้หญิงรับผิดชอบเรื่องต่างๆมากขึ้นเช่นทำงานบ้านดูแลลูกหรือว่าแบบหลายเรื่องอ่ะอ่าทำบัญชีในบ้านจ่ายตลาดทำกับข้าวอีกพวกเนี้ยถ้าผู้หญิงทำพวกนี้หมดผู้ชายมึงก็มีหน้าที่ต้องทำมากขึ้นถูกป่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าผู้หญิงแม่งอยู่บ้านเฉยๆแบบวันๆนอนดู Netflix ใส่ชุดนอนนอนดู Netflix แล้วก็นอนอ้วนๆไม่ทำสกปรกสกปรกให้แม่บ้านเก็บกวาดผู้ชายมันก็มันก็จะไม่ค่อยอยากทำอะไรป่าวะ
อืม
กลับบ้านมาเห็นแบบเมียนอนอืดอยู่เงี้ยผู้ชายมันก็ไม่อยากทำอะไรไม่อยากให้อะไรก็มันก็มันก็ชีวิตมันก็ต้องแฟร์อะสุดท้ายแล้วคนมันก็มีความรู้สึกอะถ้ารู้สึกว่าตัวเองโดนเอาเปรียบมันก็อยู่ไม่นานหรอกมันมีสองประเภทมันมีคนที่มัน entitle ไงคิดว่าตัวเองควรจะได้โดยที่ตัวเองแม่งไม่ต้องทำอะไรก็คือเห็นแก่ตัวกับคนที่แบบไอ้เหี้ยเป็น provider อะแล้วถ้าโดนอีกฝ่ายหนึ่ง entitlement เยอะๆอะแล้วก็เห็นแก่ตัวเยอะๆไอ้คนเนี้ยเดี๋ยวก็เสียความรู้สึกเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ทนไม่ไหวเองมันก็ไป
อืม เพราะว่าความสัมพันธ์มันก็ต้องเป็นเรื่องของทั้งสองคนนะนะ คือให้ทั้งสองคนได้รับทั้งสองคนช่วยๆกัน
ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่บ้านทำอะไรแค่ไหนอะถ้าบอกว่าแบบเฮ้ยมึงทำข้าวให้กินหน่อยแล้วแบบไอ้สังคมยุคนี้แล้วทำไมกูต้องทำให้มึงมึงไปทำงานกลับมามึงก็มีแรงมึงก็มาทำสิอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นก็แป๊บเดียวก็แตกอะ
อืม น่าจะประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่า